สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้อง
เข้าสู่สนามมาเป็นตัวแรกนะครับ
ครับ
ได้แก่ผู้จูงหมายเลข1โคชื่อหนึ่งอีสาน จากลูกเขย
การประกวดโคพี่น้องครับ
พ่อเฒ่าฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยดาวเดือนฟาร์ม
สนม
ผู้จูงหมายเลข2ครับโคชื่อมูมูสุพนิชฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยเจพีบาฟาร์มฟิตติ้งกลุ่มบาร์มันบ้านนอก
งามครับพี่น้อง คนจูงนะครับแล้วก็หัวแล้วพี่น้อง
ผู้จูงหมายเลข3 ครับโคชื่อสติ๊ก JK ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยพิชัยฟาร์ม
ของแท้เลยนะครับ
นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศของการตัดสินการประกวดนะครับผมขออนุญาตแนะนำกรรมการผู้ตัดสินให้กับท่านผู้ชมที่เคารพได้รับทราบนะครับว่าท่านเป็นกรรมการผู้ตัดสินที่เป็น Official Judge นะครับคือเป็นกรรมการที่อยู่ใน
มาก
list รายชื่อของสมาคม ผู้ตัดสินแห่งสหรัฐอเมริกานะครับท่านเคยมาตัดสินเมืองไทยมาแล้วนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เป็นงานบึงสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับท่านเป็นเจ้าของฟาร์ม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับหน้าสหรัฐอเมริกาขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินมิสเตอร์อัลเฟโดมุสตุน ครับส่วนล่ามผู้แปลนะครับแหมคงไม่ต้องแนะนำกันครับเพราะว่าเจอกันทุกสนามนะครับถ้าเป็น มีกรรมการต่างชาติเมื่อไหร่นะครับก็จะต้องท่านนี้เลยนะครับแหมท่านเป็นแหมทูตบามั่นต้องถือว่าเป็นทูตบามั่นของเมืองไทยนะครับได้รับเชิญไปดูงานฮุสตันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสมาคมบามั่นของประเทศสหรัฐอเมริกาเชิญท่านมาไปเป็นทูตนะครับไปชมงานนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับล่ามผู้แปล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภูมิพงษ์บุญแสนครับ มาส่วนกรรมการผู้ช่วยนี่ต้องบอกว่ายอมใจจริงๆนะครับท่านเดินทาง ขับรถมา 1,600 กิโลนะครับจากสถานีฐานเรือพังงานะครับเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราพี่น้องชาวสนมในวันนี้นะครับ ท่านเป็นอดีตผู้จูงโคยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บาร์มันถือว่าเป็นโชว์แมนสายทหารนะครับไม่มีโคส่งเข้าประกวด นะครับ ครับที่เข้าสู่สนามแล้วครับ ได้แก่ผู้จูงหมายเลข4ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอดูเลขจูงก่อน ผู้จูงหมายเลข4ครับโคชื่อวินวินจากซันบามันแอนด์ชาโลเล่จังหวัดสุรินทร์ ผู้จูงหมายเลข5โคชื่อข้าวเหนียว พีเคแลนด์ขอนแก่น ฝึกและส่งประกวดโดยซอดแจ้งโชว์แอนด์ฟิตติ้งกลุ่มศรีสะเกษลีดเดอร์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวัวเจ้าถิ่นทั้งคู่นะครับจากสุรินทร์นะครับทั้งคู่นะถือเป็นวัวเจ้าถิ่นนะครับพี่น้องครับลองชมดูครับนะครับว่าวัวที่อยู่ในสนามนะครับที่แล้วก็เปรียบเทียบกับวัวที่เราเลี้ยงอยู่นะครับก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องหรือผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็บางท่านก็คงเลี้ยงชาโลเล่อยู่เหมือนกันนะครับลองเปรียบเทียบดูครับว่า วัว ที่ประกวดอยู่ณเวลานี้เทียบกับวัวที่เราเลี้ยงอยู่นั้นเป็นอย่างไรนะครับถ้าหากว่าเรามองดูว่าเอ๊ะจริงๆก็สูสีกับวัวของเรานะปีหน้าลองส่งเข้าประกวดครับมาร่วมสนุกกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามองดูแล้วว่าเอ๊ะ วัวเรายังสู้ไม่ได้ กลับไปปรับปรุงพัฒนาครับลองแวะไปพูดคุยนะครับกับเจ้าของฟาร์มหรือคนที่ชนะการประกวดนะครับว่าเขามีวิธีการเลี้ยงการดูแล การจัดการเรื่องอาหารอย่างไรมีขั้นตอนการฝึกอย่างไรนะครับ
Really nice bull to start the class. You really got to appreciate his masculinity.
ครับสำหรับที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ท่านก็ประทับใจลักษณะนะครับของความเป็นพ่อโคของเขานะครับ
His clean underline,
ครับมีแนวใต้ท้องที่มีความกระชับนะครับ
balanced muscle pattern.
ครับมีลักษณะของความสมดุลนะครับ ลักษณะของโครงสร้างของมัดกล้ามเนื้อที่มีความสมดุลนะครับ
Where this bull's superior than the first bull's when he gets out and walks.
ครับ โดยเฉพาะนะครับตอนเดินนะครับโคตัวนี้นะครับสามารถที่จะนะครับเดินในสนามได้ค่อนข้างดีกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ
He just has it more well put together.
ครับ ท่านบอกว่านะองค์รวมของเขาวันนี้นะครับตัวนี้มีความสมบูรณ์พร้อมมากที่สุดครับ
The second bull, you got to appreciate his length.
ครับสำหรับที่สองนะครับท่านก็ประทับใจในเรื่องของความยาวลำตัวของเขานะครับ
You appreciate that rib shape.
ครับท่านประทับใจในเรื่องของนะครับการบรรจุนะครับช่วงกลางลำตัวนะครับ
I'd like to see him track out a little bit better on those hind legs.
ครับแต่วันนี้นะครับก็อยากจะให้ปรับปรุงนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์ความแข็งแรงของขาโดยเฉพาะบริเวณขาหลังนะครับ
And a more balanced testicular development.
ครับแล้วก็ในเรื่องของความสมดุลนะครับของการพัฒนาของลูกอัณฑะครับ
But two really nice bulls.
ครับแต่ทั้งสองตัวก็ถือว่าเป็นโคที่ดีมากๆครับขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายครับกรรมการก็ชี้ขาดให้ผู้จูงหมายเลข4นะครับโคชื่อวินวินจาก ซันบามันแอนด์ชาโลเล่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็น calf winner ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการชิงหาตำแหน่ง calf champion หรือหาแชมป์ในรุ่นลูกโค นะครับก็ขอเชิญผู้จูงหมายเลข3ขอเชิญผู้จูงหมายเลข4นำโคของท่านเข้าสู่สนามนะครับเพื่อชิงหาตำแหน่ง calf champion เป็นลำดับต่อไป นะครับผู้จูงหมายเลข3ก็ได้แก่โคชื่อสติ๊กนะครับจาก JK ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยพิชัยฟาร์มนะครับส่วนผู้จูงหมายเลข4นะครับก็ได้แก่ วินวินนะครับจากซันบามันแอนด์ชาลูเล่จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกัน นะครับ สติ๊กกลับคอกแล้วหรือไงครับสติ๊ก <laughs> นะครับ ครับสำหรับโคในรุ่น calf หรือรุ่นลูกโคมีผู้ชมรอบสนามเต็มอย่างนี้บางทีมีการตื่นเต้นนะครับมีการประมาท นะครับเอาละครับ ผู้จูงหมายเลข3นะครับ class winner ในรุ่นอายุ 6-8 เดือนก็เข้าสู่สนามมาแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งครับผู้จูงหมายเลข3นะครับโคชื่อสติ๊กนะครับจาก JNK ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับฝึกและส่งประกวดโดยพิชัยฟาร์ม ส่วนผู้จูงหมายเลข4นะครับซึ่งเป็น class winner ในรุ่นอายุ 12-14 เดือนนะครับก็ได้แก่โคชื่อวินวินนะครับจากซันบามันแอนด์ชาลูเล่จังหวัดสุรินทร์ นี่คือ2ตัวนะครับที่เป็นคู่ชิงในส่วนของการชิงหาตำแหน่ง calf champion นะครับเนื่องจากว่าในคลาสที่2อายุ 9-10 เดือนนั้นไม่มีโคส่งเข้าประกวด ก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับท่านที่สนใจในส่วนของการเลี้ยงลูกผสมชาโลเล่ให้ทราบเป็นเบื้องต้นนะครับว่าปัจจุบันนี้กลุ่มผู้เลี้ยงโคสายพันธุ์ชาโลเล่นะครับได้มีการรวมตัวกันนะครับและมีการ พูดคุยหารือนะครับเพื่อที่จะจัดตั้งสมาคม ผู้เลี้ยงโคพันธุ์ไทยชาโลเล่ ซึ่ง ผลการประชุมนะครับก็ได้มติเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีการจัดตั้ง สมาคมไทยชาโลเล่นะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างขั้นตอนของงานทางด้านเอกสารนะครับรวบรวมเอกสารเพื่อที่จะยื่นจดทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับโดยในเบื้องต้นนั้น ได้ เลือกกันว่าคุณเล็กนะครับสุรชัยเปรมฤดีสนิทนะครับจะรั้งตำแหน่งนายกสมาคมเป็นท่านแรก
Two really nice bulls to come out here for your calf champion division.
ครับ สำหรับแชมป์ในแต่ละรุ่นนะครับของรุ่นครับนะครับทั้งสองตัวท่านก็บอกว่านะครับเป็นโคที่สวยงามมากนะครับ
You appreciate their bone,
ครับท่านประทับใจนะครับในเรื่องของลักษณะโครงสร้างกระดูกของเขานะครับ
their breed character,
ลักษณะนะครับของความเป็นโคชาโรเลสนะครับ
and their muscle pattern.
ครับแล้วก็ลักษณะการแสดงออกของพลังกล้ามเนื้อหรือมัดกล้ามเนื้อของเขานะครับ
I think there's one bull that outshines the other based on his muscle pattern.
ครับซึ่งนะครับท่านก็บอกว่านะครับท่านก็มีตัวหนึ่งนะครับที่ท่านประทับใจก็คือนะครับโคที่นะครับมีลักษณะของมัดกล้ามเนื้อนะครับที่แต่งออกมาได้ดีมากนะครับ
As you get in behind him, he's wider.
ครับแล้วก็โคตัวนั้นนะครับเมื่อไปยืนด้านหลังเนี่ยท่านบอกว่าจะเป็นโคที่นะครับมีความหนาหรือความกว้างของช่วงลำตัวนะครับทางด้านบั้นท้ายเนี่ยนะครับดีกว่านะครับ
And you appreciate that rib shape.
ครับแล้วก็นะครับเป็นโคที่นะครับมีลักษณะของการบรรจุของช่วงกลางลำตัวนะครับที่ดีมากนะครับ
I'm going to go out there and show you the champion and the reserve.
ครับเดี๋ยวท่านจะเดินไปเลือกนะครับว่าตัวไหนจะเป็นแชมป์และเป็นรองแชมป์ครับขอบคุณครับ
เลข4ครับสุดท้ายนะครับเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมายเลข3ครับลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้นะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาต ให้กรรมการผู้ตัดสินนะครับเป็นผู้มอบ รางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ครับ รางวัล Reserve Calf Champion โคลูกผสมพันธุ์ชาโลเล่ได้แก่ ผู้จูงหมายเลข3โคชื่อสติ๊ก จาก J&K ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยพิชัยฟาร์ม รางวัลครับแชมเปี้ยน โคลูกผสม ชาโลเล่เพศผู้ได้แก่ ผู้จูงหมายเลข4โคชื่อวินวิน จากซันบามันแอนชาโลเล่จังหวัดสุรินทร์
เพศผู้หมายเลข6ครับ มาเลย
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะการประกวดทั้งสองรางวัลครับ ลำดับต่อไปครับเราก็จะข้ามมาในรุ่น senior เลยนะครับสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยดาวเดือนฟาร์ม นะครับมีโคส่งเข้าประกวดตัวเดียวนะครับแม่ senior ทั้งรุ่นนะครับมีโคส่งประกวดตัวเดียว นะมีแชมป์ไม่มี reserve ด้วยนะครับ senior
A nice single entry to finish your Charolais show.
ครับแล้วก็ในรุ่นใหญ่ก็เข้ามาตัวเดียวนะครับ
You appreciate his masculinity.
ครับ ท่านประทับใจนะครับลักษณะของความเป็นพ่อโคของเขานะครับ
How clean his underline is.
ครับ มีลักษณะของแนวใต้ท้องที่มีความกระชับนะครับ
His testicular development for his age.
ครับแล้วก็มี ขนาดนะครับการพัฒนาของลูกอัณฑะนะครับที่เหมาะสมกับช่วงอายุของเขานะครับ
And the rib shape on this bull. And the rib shape.
ครับท่านประทับใจนะครับการบรรจุของช่วงกลางลำตัวนะครับ
We'll see him come out for the champion drive.
ครับก็สามารถชนะตัวเองได้ครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งตอนตัดสินนะครับในเรื่องของแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็กรรมการก็ ให้ผ่านเข้าไปลุยใน รอบต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการชิงหาตำแหน่ง Grand Champion
ต่อไป
โอเคครับก็ขออนุญาตรับรางวัลซะก่อนนะครับ รางวัล Senior Champion ได้แก่ผู้จูงหมายเลข 6 โคชื่อชินจัง จาก PA วันศุกร์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ฝึกและส่งประกวดโดยดาวเดือนฟาร์ม
Let's give a round of applause to all the Charolais breeders. It's not always about quantity, but quality, and the quality's out here today.
ครับท่านกรรมการก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านเจ้าของนะครับวัวนะครับ breeder นะครับที่ได้ปรับปรุงฟาร์มโคที่มีคุณภาพมากๆมานะครับในวันนี้ครับ
As you start with a female that comes from your calf division, you really appreciate that volume, that depth.
ครับสำหรับโคนะครับในแชมป์ลูกโคท่านก็ประทับใจนะครับในเรื่องคุณภาพนะครับโดยเฉพาะความลึกลำตัวของเขานะครับ
You appreciate how feminine she is and how she packages everything together for you.
ครับท่านประทับใจนะครับในเรื่องของลักษณะของความเป็นโคเพศเมียนะครับแล้วก็ลักษณะโดยรวมหลายๆส่วนนี้ท่านประทับใจมากนะครับ
You come to the female in the middle spot.
ครับสำหรับ ตัวกลางนะครับ
Another female that you really appreciate that rib shape.
ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ท่านประทับใจในเรื่องของการบรรจุของช่วงกลางลำตัวนะครับ
You appreciate how strong she is through that top line.
ครับท่านประทับใจนะครับความตรงแข็งแรงของแนวหลังนะ ครับ
And you appreciate the size of bone she has.
ครับท่านประทับใจในเรื่องของขนาดโครงสร้างกระดูกของเขานะครับ
Then we come to the female in the senior division.
ครับสำหรับในรุ่นเต็มวัยนะครับ
It's always great to see a female in production.
ครับซึ่งท่านก็บอกว่านะครับสำคัญมากๆนะครับที่วันนี้นะครับโคตัวนี้นะครับก็ได้มีผลงานออกมาให้เห็นแล้วนะครับ
You appreciate her length.
ครับท่านประทับใจในเรื่องความยาวลำตัวนะครับ
You appreciate how she extends throughout her neck.
ครับลักษณะนะครับของความยาวนะครับองศาของบริเวณแนวลำคอนะครับ
You appreciate the angle to her shoulder.
ครับองศาของบริเวณแนวหัวไหล่นะครับ
I'll go out there and look at them one more time and select your champion.
ครับเดี๋ยวท่านจะเดินดูอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วจะเลือกว่าตัวไหนจะได้เป็นแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับขอบคุณครับ
นาทีระทึกใจจริงๆครับเพราะนี่คือถ้วยพระราชทานใบแรกของงานนี้ครับ จะเป็นของ โคตัวใดอีกสักครู่ได้รู้กันครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น กรรมการยังไม่จอดป้ายไหนนะครับยังคงขับวนไปเรื่อยๆ แต่ผมแอบเชียร์อยู่แหละ <laughs> ผมแอบเชียร์อยู่แหละมาแล้วมาจริงๆครับโอ้ยสุดยอดจริงครับมาผู้จูหมายเลข17นะครับคาร์ฟแชมเปี้ยนนะครับประกาศขึ้นคว้าแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทาน นะครับโอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับว่า สำหรับแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับจะไปรับรางวัลถ้วยพระราชทานในวันสุดท้ายนะครับ Reserve